สวยๆนี่เห็นไหมนี่ ปีใหม่ถ่ายรูปสวยๆเลย
ศิลปะประจำวัดประมาณนี้ ก็คือเป็นงานโครงการทั้งหมด สำหรับ ปี
ภายในถ้ำ อ๋อ ทางเข้าห้องน้ำ
เป็นงาน ลอยกระทงค่ะ แล้วก็ หลวงพี่ท่านตอนแรกก็มี ตอนแรกอ่ะจัด ส่วนของวัดอย่างเดียวนะทีนี้ก็เลยว่าอยากให้เทศบาลมีส่วนร่วมด้วย ก็เลยชวนกับเทศบาลแล้วก็มาจัดที่นี่ แล้วก็ หวังจะให้เป็นงานประจำปีค่ะ คืองานลอยกระทงของวัดไตรสามัคคีนี่ค่ะคือว่าปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่จัดประดับไฟสวยงามขนาดนี้นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องก็จะมีการรำบวงสรวงที่นี่ เมื่อปีกายก็มาซ้อมรำที่นี่ค่ะ ก็ได้ภาพที่สวยงามค่ะ ไป เห็นกันทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าเป็น ที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยค่ะ เวลาถ่ายภาพออกมาก็จะสวยมาก และปีนี้ก็ ทางอำเภอ ก็จะมาลำในวันที่ 18 ค่ะ ลำ บวงสรวงอยู่ที่ตัวอำเภอ แล้วเสร็จจากที่โน่นก็จะมา ลำที่นี่ต่ออีกทีค่ะ
ครับ
ก็เป็นงานเฉลิมฉลอง 242 ปี จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากให้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องค่ะ ทุกท่านนะคะ มาร่วมเที่ยวงานลอยกระทง แล้วก็มาดูการซ้อมรำอันสวยงามนะคะ ของชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ ทั้งที่อำเภอแล้วก็ที่วัดไตรสามัคคีนี้ค่ะ ก็ขอเชิญแล้วก็มาเที่ยวงานเป็นงานประจำปีของวัดไตรสามัคคีค่ะ มีทั้งหมด 5 วัน 5 คืนค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ เป็นคืนแรกก็จะมีเสร็จจาก ทอดกฐินกลางคืนก็จะมีมหรสพเป็นมวยค่ะ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมมีหมอลำมหรสพจนถึงวันที่ 16 ค่ะ ก็จะมีงานที่วัดจัดร่วมกับเทศบาลก็คืองาน งานประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12 ค่ะ
ครับ
จะมีวันงั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทั้งจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาเที่ยวงานที่วัดไตรสามัคคีค่ะ ไฟสวยงามมากอยากให้คุณพ่อคุณแม่พา เด็กๆน้องๆหนูๆค่ะ มาเที่ยว นอกจากสถานที่วัดเกาะนาคเมืองบาดาลจะสวยงามแล้วก็จะมีการประดับประดาทั่ว ตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านมาจนถึงวัดเนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ